คิดว่าเขาจะมีความสุขไหม ไม่มีความสุขนักเรียนฟังครูให้ดีนะครับ เมื่อคนเราร่างกายไม่มีความสุข ร่างกายจะหลั่งสารทุกข์ออกมา อะดรีนาลีนสเตียรอยด์ร่างกายหลั่งออกมา เมื่อร่างกายหลั่งสารทุกข์ออกมาเนี่ยมันทำให้ภูมิต้านทานภายในร่างกายเนี่ยลดลงและที่สำคัญเซลล์ภายในร่างกายตายลงไป ยิ่งเครียดมากจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อายุตัวเองก็สั้นเซลล์ก็ตายลงเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เขาจึงบอกว่า เวลาคนเราเครียดเนี่ย อารมณ์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายสิ่งที่นักเรียนสามารถสังเกตอารมณ์ตนเองเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเลยก็คือมีมีอารมณ์หงุดหงิด โมโหง่าย ระงับสติอารมณ์ไม่ได้ หนึ่งหงุดหงิดโมโหง่ายระงับสติอารมณ์ตนเองไม่ได้นั่นก็หมายความว่าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ นี่คือด่านแรกเลยพอเวลาคนเราเครียดเนี่ย ต้องรู้ประเมินตนเองแล้ว มันจะมีอาการหาวมีอาการเกร็งกล้ามเนื้อมือไม้เกร็งไปหมด เมื่อมือไม้เกร็งเส้นเลือดเกร็ง มันก็ร่างกายก็หลั่งสารอะดรีนาลีนสเตียรอยด์ออกมามันทำให้ไขมันที่เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดมันหลุดลงมา เมื่อผนังหลอดเลือด ปล่อยไขมันออกมาไขมันไม่ดีออกมา มันก็จะไปอุดตันตามหลอดเลือดทำให้เส้นเลือดตีบ เมื่อเส้นเลือดตีบบังเอิญเส้นเลือดตรงนั้นเป็นเส้นเลือดในสมอง มันก็ไปอุดตันที่สมอง เมื่อเกิดการอุดตันในสมองพิการไหมครับ ร่างกายก็พิการอันนี้คือหลักพื้นฐานง่ายๆ ต่อมาครับการพัฒนาอารมณ์ของความเครียดเนี่ยครูบอกแล้วว่ามันเริ่มสร้างอารมณ์หงุดหงิดโมโหง่ายควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้นี่คือการเปลี่ยนแปลงของร่างกายพอมาในด่านที่สอง ก็คือร่างกายก็เกิดความวิตกกังวล พอร่างกายเกิดความเครียดมากเกิดความวิตกกังวลกลัวจะเป็นโรคนั้นกลัวจะเป็นโรคนี้เกิดความหมกมุ่นอยู่กับอารมณ์ที่ผิดปกติไปจนเกิดความกลัวทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้อย่างเป็นปกติสุข จึงเกิดเป็นชีวิตเป็นเวรกรรม ก็คือเป็นลักษณะชีวิตรวนเล ไม่มีความเชื่อมั่นในตนเอง เขาจึงบอกว่าคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตนเอง นั่นก็หมายความว่าคนนั้นขาดความภูมิใจในตนเองไม่สามารถเผชิญกับความเป็นจริงในชีวิตประจำวันหรือเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ นี่คือคนที่ขาดความเชื่อมั่น เขาจึงบอกว่าคนที่มีสุขภาพจิตดีอันดับแรกเลยต้องมีความเชื่อมั่นในตนเอง ต่อมาครับ เมื่อเกิดความ วิตกกังวลเกิดขึ้นมันจะเกิดโรคย้ำคิดย้ำทำตรงนี้เป็นด่านอันตรายแล้วนะครับ แค่อารมณ์เครียดอย่างเดียวเพราะคนเราถ้าพัฒนาไปถึงขั้นโรคย้ำคิดย้ำทำคิดอะไรซ้ำๆคิดอะไรซ้ำซาก หรือทำอะไรซ้ำๆซากๆนั่นก็หมายความว่าทำโดยไม่มีเหตุผลไม่เป็นที่สมควรไม่ได้กระทำโดยความรู้สึก หรือเป็นทุกข์เช่น บางคน อาจจะกลัวเชื้อโรคจะกินข้าวก็ล้างมือบ่อยๆล้างจนคิดว่าเชื้อโรคนั้น ต้องตายไปข้างหนึ่ง หรือเป็นผู้หญิงไปล้างช่องคลอดชนิดที่ว่ากลัวเกิดความย้ำคิดย้ำทำล้างควักไส้ควักพุงล้างอยู่อย่างนั้นแหละล้างไปล้างมาจนทำให้ตรงนั้นเกิดเกิดปัญหาเกิดขึ้นเช่น ไม่มีภูมิคุ้มกันเชื้อโรค นะครับจนทำให้เชื้อโรคนั้นเข้าไปทำลายภายในร่างกายได้ เกิดย้ำคิดย้ำทำทำอะไรบ่อยๆเช่น จะอาบน้ำก็กลัวว่าน้ำนั้นไม่สะอาดจะหายใจก็กลัวว่าหายใจเข้าไปเอาเชื้อโรคเข้าไป ในร่างกายจึงไม่หายใจเลย จึงกั้นหายใจ ทำอย่างนี้ซ้ำๆบ่อยๆเขาจึงบอกว่า มันจะพัฒนาจากความวิตกกังวลเป็นย้ำคิดย้ำทำพอขั้นที่สามก็คือเกิดภาวะซึมเศร้า เมื่อเกิดภาวะซึมเศร้าตรงนี้แหละอันตรายนักเรียนเมื่อ เขารู้สึกซึม รู้สึกท้อแท้และรู้สึกหมดอะไรในชีวิต ตรงนี้มันเข้าสู่ภาวะหมดความหวังเข้าสู่ภาวะตนเองไร้ค่าไม่มีค่าตรงนี้แหละอันตรายให้นักเรียนไปประเมินได้เลยว่าบุคคลเหล่านี้เขาอาจฆ่าตัวตายได้ ผู้หญิงที่มีอารมณ์เครียดสับสนย้ำคิดย้ำทำแล้วซึมเศร้าเก็บตัวตนเองไว้อยู่ในห้องนอนคนเดียว นักเรียนประเมินได้เลยครับเขามีโอกาสฆ่าตัวตาย เข้าใจไหมครับเนี่ยคือการพัฒนาจิต เมื่อเกิดการพัฒนาจิตเกิดขึ้น นักจิตวิทยาเขาจึงบอกไว้ว่า มนุษย์คนเรานั่นน่ะ มี มีสภาพจิตใจอยู่สามระดับทางด้านจิตวิทยาเขาจึงบอกว่าหนึ่ง จิตใจที่เป็นกิเลสที่เราเรียกว่าอิฐ ทางด้านนักจิตวิทยานะเขาจะมีอยู่สามเกต อิฐก็คือจิตใจที่เป็นกิเลสเป็นสันดานดิบของมนุษย์ เป็นความคิดในเชิงลบพวกนี้คืออิฐเช่นเฮ้ยขโมยมือถือของเพื่อนเถอะเราไม่มีเอาไปใช้ไอ้ใจบอกว่าเอาเลยเอาเลยเอาไปใช้ที่บ้านเอาไปโทรไปหาสาวตอนกลางคืน อิฐคิดจิตบอกอย่างนั้น พอมาจิตขั้นที่สองเขาเรียกว่าจิตแบบ super ego จิตใฝ่ดีตามหลักศาสนาที่เขาบอกว่าฮิริโอตัปปะ ก็คือ ความละอายเกรงกลัวต่ออะไรครับต่อบาปเฮ้ยอย่าไปเอาเลยเดี๋ยวเพื่อนไม่มีโทรศัพท์ใช้พอโทรศัพท์ถ้าเราขโมยมาเนี่ยเพื่อนต้องติดต่อโทรกับพ่อแม่เดี๋ยวเดินทางกลับไม่ได้เพราะพ่อแม่เขาป่วยอยู่นอนอยู่ที่บ้านเขาต้องคอยดูแลพ่อแม่ จิต super ego ก็เป็นคนบอกว่าอย่าขโมยเลยแต่จิตที่หนึ่งไอ้ id ก็บอกว่าเอาไปเถอะมันมีโอกาสแล้วเพราะไม่มีใครเห็น id ก็สั่งให้ขโมยแต่ super ego ก็คัดค้านว่าอย่าขโมยเลยเดี๋ยวเป็นไงครับเขาจะลำบาก พอมาเจอจิตขั้นที่สามเขาเรียกว่าจิตอีโก้ ถ้าไม่มีอีโก้นี้ก็ลำบาก อีโก้ก็คือสิ่งที่แสดงเป็นตัวตนคือการแสดงออกเป็นสิ่งที่คนอื่นมองเห็นได้ คือจิตที่ใฝ่ดีนั่นเองเป็นจิตตัวส่งเสริม super ego บางทีครูกำลังจะบอกนักเรียนว่าจิตวิทยาเขาแบ่งระดับความคิดไว้สามระดับสามเกรด ตัวเราก็เหมือนกันบางครั้งมันเป็นความคิดซับซ้อนเหมือนกันจะทำดีหรือไม่ทำดี บางทีมันเกิดความคิดสับสนเกิดความคิดขัดแย้งหรือที่เราเรียกว่าเกิดความคับข้องใจ ในเวลาเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันเช่น นักเรียนอยากดูทีวีแต่พ่อแม่ให้นักเรียนไปล้างจาน ตอนเย็นกลับไปหลังเลิกเรียนไปดูการ์ตูน นะครับโหอยากดูมากแต่พ่อแม่ต้องไปล้างจานให้เสร็จค่อยมานั่งดูการ์ตูนสับสนไหมเกิดความขัดแย้งไหมเกิดความขัดแย้งเอ๊ะนัดเพื่อนไปเล่นกระต่ายขาเดียวเล่นหึม แต่พ่อแม่ต้องมาให้นั่งทำการบ้านที่บ้านนั่นก็หมายความว่าใจก็อยากทำการบ้านอีกใจหนึ่งก็อยากไปเล่นกับใครครับกับเพื่อนเกิดความขัดแย้งเกิดอารมณ์ยัง เกิดอารมณ์และอารมณ์สับสนเกิดขึ้นวิตกกังวลว่าเอ๊ะเราจะเลือกทางไหนดี จริงไหมครับเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับนักเรียนไหม เคยเกิดเขาเรียกว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับตัวนักเรียนเขาจึงบอกว่าผลของความเครียดและอารมณ์เนี่ยมันมีระดับของความเครียดดังต่อไปนี้ไปดูพร้อมกันครับผลของความเครียดต่ออารมณ์เนี่ยคือหนึ่ง อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่ายอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่ายสองเกิดความวิตกกังวล สามเกิดเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ และสี่เกิดภาวะซึมเศร้าหรือรู้สึกซึม สุดท้ายครับเป็นโรคประสาทครับ คนที่เป็นโรคประสาทก็คือคนที่มีลักษณะความผิดปกติทางด้านจิต ซึ่งมีความวิตกกังวลเป็นอาการพื้นฐาน เป็นอาการพื้นฐานและเป็นผู้ป่วยพยายาม ใช้กล วิธานเขาเรียกใช้กลวิธานในการปรับตัวต่างๆเพื่อให้เกิด ความวิตกกังวลนั้นทุเลาลงไปหรือให้หมดไปนี่คือโรคประสาท สามารถอยู่ในกับสังคมมนุษย์ได้ แต่คนที่เป็นโรคจิตเนี่ย ก็คือภาวะผิดปกติทางจิตมีความสูญเสียในการ อย่างรู้ตนเอง ใช้คำว่าอย่างรู้ตนเองไม่สามารถสนองความต้องการหรือสนองการดำเนินชีวิตของตนเองได้ มันเป็นความรู้สึกนึกคิดและพฤติกรรมที่ไม่สามารถแยกโลกของความฝันและ โลกของความจริงออกจากกันได้ พวกนี้ ไม่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์แห่งนี้ได้เขาจะมีโรคของเขา เวลานักเรียนจะทำใครใครทำอะไรแปลกๆนักเรียนบอกไอ้พวกโรคจิตโรคจิตไม่ใช่ครับไอ้พวกนั้นคือโรคประสาท ไอ้คนที่เป็นโรคจิตเนี่ยแก้ผ้าเดินตามข้างถนนเนี่ยเดินไปเดินมาก็มีโรคของเขา เข้าใจไหมครับไอ้ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วปล่อยให้องคชาตออกมาชี้ให้สาวๆดูแล้วสาวๆกรี๊ดสะใจเนี่ยพวกนี้โรคประสาทไม่ใช่โรคจิตแยกออกไหมครับ นะ เออไอ้ท่านปลัดของนักเรียนน่ะไอ้พวกนี้คือโรคประสาท นะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเป็นโรคจิตบ้างนักเรียนไปโชว์ของน้อยให้นักเรียนหญิงดูนักเรียนหญิงเอาไอ้โต้มาสับขาดท่อนเนี่ยผู้หญิงเป็นโรคประสาทหรือโรคจิต เป็นคนปกติครับ เพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงมันมาท้าทายอย่างนี้ กลัวมันจะยิงขีปนาวุธอาวุธใส่นักเรียนทำไงปกป้องครับ มาแล้วไอ้โต้มาลอยเลยคม ประกายแสงออกสัตว์ดังฟับ ผู้ชายก็วิ่งเจ้นไปกลับบ้าน นะครับไม่รู้จะทำไงดีเกิดเป็นโรคประสาทเกิดขึ้นเพราะเกิดภาวะย้ำคิดย้ำทำกลัวว่าถ้าเดินต่อไปครั้งวันในวันพรุ่งนี้จะเจอเขาอีก เจอเขาอีกทำอะไรเจอซ้ำๆเกิดความวิตกกังวลไหมครับ เกิดสบายใจไหมไม่สบายใจย้ำคิดย้ำทำว่าจะไปดีไม่ไปดี กลับบ้านให้พ่อซื้อเครื่องบินผ่านข้ามทางนั้นไปเลย ถูกไหม อันนี้เขาเรียกว่าการเผชิญหน้ากับปัญหา แต่ที่สำคัญเนี่ยการปรับตัวเนี่ยนักเรียนต้องรู้จักความสามารถและสร้างมิตรที่ดีเขาจึงบอกว่าหลักการต่างๆเนี่ยมันมีอย่างนี้นักเรียนครูจะให้นักเรียนดูตรงนี้ ครูเจอวารสารข้อมูล